นะครับ ตอนนี้เรามาสอนมายากล ที่โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบนะครับ กับน้องๆครับ กับการเล่นมายากลชุดฟองน้ำกลมเป็นสี่เหลี่ยม และนี่น้องๆกำลังฝึกเล่นกันอยู่ เห็นไหมครับ นี่ครับเขาฝึกเล่นกันใหญ่เลย เอาฝึกกันเข้าไปแล้ว นี่เขาฝึกเล่นกันอยู่นะครับ ตอนนี้ ได้ไหมลูก นี่ครับความน่ารักของเด็กๆในชั่วโมงมายากลของทีมงานของเกษมมายากลนะครับ เขากำลังฝึกเล่นมายากลกันอยู่